สวัสดีค่ะ จะมาหักข้าวโพดไปต้ม มันเป็นข้าวโพดเลี้ยงวัวนะคะ แต่แก่เร็วมาก เปลือกข้างนอกดู เปลือกข้างนอกดูเขียวค่ะ แต่เม็ดข้าวโพดแก่แล้ว โอ้หักยากจัง หักยากจัง วางไว้ตรงนี้ก่อน จะไปมองหาที่เปลือกเขียวๆค่ะ ต้นนี้สิ พื้นแฉะ กลัวใบมันบาดด้วยค่ะ ใบข้าวโพดมันคมมาก อันนี้ล่ะ เออ อันนี้น่าจะได้ หมาน้อยชอบกินมากค่ะ แมวก็ชอบ มันเป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะคะ พื้นแฉะ ไหนดูฝักนี้สิ ไม่ได้อะ อันนี้อะ อันนี้ นี่ล่ะ น่าจะได้เนี่ยค่ะ ฝักนี้แหละ สนุกสนุก <laughs> นี่ค่ะ หักไปเท่านี้ พื้นมัน มันฝนเพิ่งตก พื้น พื้นแฉะ ได้ไปทั้งหมดหกฝักแล้ว มันหนักแล้วค่ะ ข้าวโพดแก่เร็วมาก มันไม่น่าเชื่อเลย แก่เร็วมากๆ โอ้โห ฝักนู้นสวยสวย เวลาเขาตัดเนี่ยตัดหมดเลยนะคะ ทั้งต้นเลย ทั้งต้นทั้งฝัก โอ้โห ฝักตรงนู้นสวยแต่ไม่ไหวแล้ว ไว้พบกันใหม่นะคะ โอ้โห กลัวใบ กลัวใบบาด ไว้พบกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากๆ